ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะคะพาทุกคนมาชมบ้าน Felling Loft นะคะที่เขาใหญ่นะคะบ้านหลังนี้นะคะล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีสี่ห้องนอนรองรับได้แปดถึงสิบสี่ท่านนะคะตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นบริเวณด้านหน้าที่จะมีสระว่ายน้ำนี่เดี๋ยวเราจะแพลนไปดูรอบๆของตัวบ้านนะคะ
อ่าแล้วที่นี่ค่อนข้างกว้างโล่งโปร่งมากๆเลยนะครับที่นี่ครับ
ใช่ ที่แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือบ้านหลังเนี้ยล้อมรอบไปด้วยภูเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบธรรมชาติสุดๆเลยค่ะตรงนี้
ใช่ครับอยู่โซนใกล้ตลาดน้ำเขาใหญ่นะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูอ่าส่วนอื่นๆกันต่อนะครับอ่าเดี๋ยวผมเดินเจาะเข้าไปนิดนึงตรงสระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะที่สำคัญเนี่ยรับสัตว์เลี้ยงด้วย นะคะถ้าเกิดใครมีน้องๆมาเนี่ยบ้านหลังนี้ก็รับสัตว์เลี้ยงเนาะ
อ่า นี่ครับสระว่ายน้ำก็จะเป็นมีไฟมีที่นั่งเป็นจากุซอ่าเป็นที่นั่งนะครับเป็น step แล้วก็ไว้แช่น้ำให้ดูวิวเนี่ยครับแช่น้ำแล้วดูวิวอย่างนี้ด้านบนเห็นมีไฟด้วยนะครับมีไฟประดับด้วยนะฮะ ในวิวจะเป็นแบบนี้เลยครับ
ใช่ค่ะถ่ายรูปออกมาสวยด้วยเนาะตรงนี้
ใช่ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนโถงลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นพอดีลูกค้าเพิ่งออกนิดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาราโอเกะ นะครับ นี่ฮะ ให้ดูมุมนี้นิดนึง นั่งคาราโอเกะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ จะไม่มีที่หย่อนขา แต่ว่ามีเบาะรองนั่งให้ เนี่ยครับ มีลำโพง มีไมค์ มีทีวีตรงนี้ให้ร้องคาราโอเกะนะครับ เป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นวิว ตรงนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีแอร์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์เก้าอี้เสริมนะครับ แล้วก็มีโต๊ะบอลให้เล่นด้วยนะฮะแล้วก็มีพัดลมให้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำส่วนกลาง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เพื่อเสิร์ฟอาหารจากครัว ครัวจะตัดมาอยู่ด้านนี้นะฮะ เนี่ยครับครัว อุปกรณ์ครัวนะมีแก๊สมีอุปกรณ์ใช้ให้เรียบร้อยครับมีหม้อหุงข้าวมีเตาไมโครเวฟมีกาน้ำร้อนมีชากาแฟบริการแล้วก็มีตู้เย็นตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ห้องที่หนึ่งของชั้นหนึ่งกันนะครับตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ โอเคห้องนอนนี้ครับจะเป็น pool access ก็คือติดสระว่ายน้ำเลยตรงนี้จะเป็นอ่าที่เก็บที่นอนนะครับแล้วก็มีที่วางของ เตียงจะค่อนข้าง อ่าเป็นเตียงแยกอย่างนี้สองสองเตียงนะครับมีทีวีให้แต่ที่สำคัญห้องนอนนี้ผมจะให้ดูวิวโอ้โห นี่ครับวิวจากห้องนอน ออกมานี่รับอากาศบริสุทธิ์ได้เลยนะครับ ห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ห้องน้ำในตัวเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำในตัวอ่า ห้องน้ำในตัวตรงนี้นะครับอ่างล้างหน้าจะอยู่ด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้น ที่สองกันครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองนะครับขึ้นมาเนี่ยครับพอดี อ่าข้างนอกก็จะมีที่นั่งพอดีมีลูกค้าเพิ่งออก นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าทีวีนะครับ ระเบียงค่อนข้างกว้างมากๆเลยครับที่นี่ มีจุดนั่งเล่นหลายมุมมากตรงนี้ก็หนึ่งตรงนี้ก็หนึ่ง ด้านหลังก็มีนะครับมีที่ตากผ้าให้ด้วยนะครับหลังบ้านก็เขียวชอุ่มไปทั้งทุกมุมนะฮะ นี่ครับอันนี้ได้เป็น master bedroom นะครับ ให้วิวดูวิวห้องนอนครับ ใครอยากรับธรรมชาติผมแนะนำที่นี่นะโล่งที่สุดละตั้งแต่ไปดูบ้านที่เขาใหญ่มานะครับอ่า มันก็จะมีหลากหลายหลากสไตล์ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนถามแอดมินเข้ามาได้เลยครับเพราะเขาก็ทราบเกือบเกือบทุกหลังแล้วครับที่เคยไปดูมานี่ครับตอนนี้ก็ที่นั่งเล่นเด็กนอนเลยครับรับธรรมชาติสีเขียวทั้งหมดเลย อันนี้ insert ให้ดูห้องนอนนะครับเป็น master นะครับ มี walk-in closet นะครับเล็กๆก็ไม่เล็กครับกว้างเลยฮะ มีเตียงเสริมมีแอร์นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบว่า โป๊ๆหน่อยแต่ปิดหน้าต่างได้นะครับไม่ใช่ปิดไม่ได้ก็จะมีตรงนี้เป็น shower นะครับอ่าแล้วก็มี ห้องอาบน้ำ แล้วก็อ่างล้างหน้า ห้องนี้จะตกแต่งให้พรีเมียมนิดนึงระหว่างนี้เดินฝั่งตรงข้ามเดินตรงข้ามกันจะเป็นห้องนอนที่สอง อ่าอ่าห้องนอนที่สองของชั้นสองนะครับข้างล่างมีหนึ่งห้องนอน ตรงด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเป็นห้องนอนที่สี่นะครับนี่ห้องนี้จะเป็น อ่ามีจากุซี่นะครับตรงนี้มีจากุซี่มีที่เก็บของนะครับแช่จากุซี่ตรงนี้อ่างที่เนี่ยเปิดออกไปก็เป็นวิวที่ผมบอกเลยก็คือวิวประมาณนี้เลยฮะ เนี่ยครับ ห้องนี้ออกไปก็มีระเบียงที่นั่งเล่น ห้องนี้จะเหมาะกับเด็กๆนิดนึงครับ เพราะว่าระเบียงค่อนข้างนั่งเล่นเยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถกางเตียงเสริมได้ตรงที่ที่เปล่าๆได้ แล้วก็มีเตียงสองชั้นไว้บริการ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ห้องน้ำในตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ อาบน้ำได้นะครับผม อ๋อห้องนี้ขอโทษนะครับ อาบน้ำต้องอาบฝั่งห้องจากุซี่นี่ครับ มันจะเป็นแยกตรงข้ามแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของชั้นที่สามกันครับนี่ครับ ขึ้นบันไดวนตรงนี้ไป นี่ครับ เราขึ้นมาจากบันไดวนทางด้านล่างนะครับ ขึ้นมาชั้นบนสุดเท่ากับชั้นที่สามนะครับ ตรงนี้ครับผม ใครอยากนอนเป็นกรีนโซนบ้างครับ <laughs> เห็นไหมฮะ รอบตัวในสีเขียวหมดเลย เป็นห้องใต้หลังคาที่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ ตอนกลางวันเปิดหน้าต่างรับลมได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นสีเขียวแบบแบบที่ผมเห็นไหมฮะ เนี่ยครับทั้งหมดเลยครับ บ้านหลังนี้ค่อนข้างจุดเด่นก็คืออยู่ริมหน้าผาและเขียวไปหมดเลยครับ พักสายตาได้ดีเยี่ยมเลย มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แต่ห้องนี้จะไม่เหมาะผู้สูงอายุที่สำหรับขึ้นลำไบบันไดลำบากเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจะเป็นเด็กๆซะมากกว่า หรือวัยรุ่นใช่ไหมครับที่พอมีแรง และตรงนี้ก็จะไปที่เก็บเตียงเสริม สามารถเสริมได้นะครับ นี่ครับวิวจากห้องนอนสวยมากครับที่นี่ นี่ครับอ่านะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกส่วนอื่นๆกันนะครับ อันนี้บรรยากาศริมระเบียงชั้นสองนะครับผมที่ที่บ้าน Felling Loft ครับผมอ่าเนี่ยครับ เป็นบ้านริมหน้าผานะครับมองสุดลูกหูลูกตาไม่มีความอึดอัดที่โปร่งมากๆเลยครับ มองไปถึงเขาใหญ่เลยนะครับ